지금 Glutanex brand ambassador로 서는 혹시 뭐 소감 어떻게 되는 건지.
네. 어, 진짜 Glutanex 제가 정말 애정하는 제품이고 너무 사랑하는 이 브랜드에 있는 제품들을 많은 분들에게 소개시켜줄 수 있는 이런 자리가 나와서 너무나도 기분 좋고 또 태국 많은 분들에게 또 크리스마스 전에 인사드릴 수 있게 돼서 너무 기쁩니 다.
ครับก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าจริงๆอ่ะชอบสิ่งชอบสินค้าของทาง Glutanex มาอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอทางกูต้าติดต่อมาให้เป็น brand ambassador ใช่ไหมครับก็ยิ่งรู้สึกยินดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่าใช้อยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ทีนี้ได้มีโอกาสนะครับใช้พื้นที่นี้ในการแนะนำสินค้า Glutanex นะครับที่ตัวเองใช้อยู่แล้วให้ทุกคนได้รู้จักอีกนะครับก็ยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีมามีโอกาสนะครับมาทักทายพี่ๆสื่อมวลชนก่อนคริสต์มาสด้วยก็รู้สึกว่ายินดีไปเข้าไปอีกที่ได้เจอพี่ๆวันนี้ด้วยนะครับ
괜찮아요. 목 쉬었어.
아니 괜찮아요. <laughs> 괜찮아요.
เคล็ดลับความงามหน่อยครับ
혹시 지금 이렇게 뭐 너무 동안하신데 혹시 뭐 꿀팁 있으신지 피부 관리를 하기 위해 서.
아, 저는 특별히 피부 관리 이런 것보다 정말 잘 자고 잘 먹고 건강한 생각하고 그리고 항상 웃고 그리고 주변 분들이랑 행복한 시간 보내고 그리고 Glutanex 제품 꾸준히 사용하고 그러면 서 저는 그, 그게 저의 꿀팁인 것 같습니 다.
อืมครับ ครับถ้าถามถึงแบบ special tip ในการดูแลตัวเองนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่กินอิ่มนอนหลับนะครับทานของดีๆเนาะแล้วก็อยู่กับคนที่ทำให้ตัวเรามีความสุขนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับถ้าเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้สินค้าของ Glutanex นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะฮะแต่อย่างที่บอกไปครับจริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็มีแค่เท่านี้เองครับผม
สำหรับ Glutanex มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
혹시 지금 뭐 Glutanex 제품 중에서는 혹시 뭐 추천하고 싶은 거 있으신지?
어, 제가 하, 너무 많은데 너무 너무 많아 서
อืมเขาบอกจริงๆมันเยอะมากเลยนะครับ มันเยอะมากจริงๆ
Glutanex 제품은 제가 지금도 꾸준히 사용하고 있는데 정말 뭐를 말씀드려야 될까? 다 너무 좋지만 제가 요즘 아까 항상 제가 파우치랑 그리고 지금 몇 통째 쓰고 있는지 모르지만 너무 많이 쓰고 너무 자주 쓰고 항상 사랑하는 글로우밤을 제가 진짜 많은 분들에게 추천드리고 싶어요.
จริงๆก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีสินค้าหลายตัวมากนะครับที่แบบว่าเขาติดใจแล้วก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าที่ติดกระเป๋าเลยในทุกๆวันนี้แล้วก็ใช้ไม่รู้กี่อันแล้วนะคะก็จะเป็นโกลบาร์มนะครับที่อยู่ติดกระเป๋าเขาตลอดเลยนะครับ อยากแนะนำทุกคนใช้โกลบาร์มมากๆเลยครับ
อ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้มาเจอแฟนๆ
이렇게 뭐 팬분이랑 이렇게 같이 만나게 돼서 소감 어떻게 되는 건지.
어, 너무 기분 좋고요. 일단, 어, 크리스마스 전에 태국으로 와서, 그리고 태국 많은 분들이랑 이렇게 또 소- 직접 소통하고, 많은 분들에게 인사드릴 수 있어서 너무 기분 좋고요. 그리고 사실 제가 이렇게 크리스마스가 더워본 적은 처음인 것 같아요. 그래서 너무 지- 기분이 색다르고, 태국이어서 너무 크리스마스와 함께, 태국과 많은 분들이랑 함께 있는 게 너무 행복합니다, 진짜.
อืมครับจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับปกติคริสต์มาสทุกปีของคุณ JihYo ครับไม่ร้อนเลย ปีนี้ร้อนเป็นปีแรกก็รู้สึกแบบแปลกใหม่ดีนะฮะแล้วก็ได้มาเจอทุกคนในที่งานด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนรักเราถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆการที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ครับมันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าการที่ทุกคนการที่เราได้มาเจอกันในช่วงเวลาพิเศษพิเศษอย่างคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เขามีความสุขมากๆเลยครับผม
มาครับเมืองไทยครั้งนี้จะมาอยู่ประมาณนี้
혹시 지금 이번 태국 방문에 있으신지?
어, 더 있고 싶은데 제가 월요일 날 또 녹화가 있어서 내일 일정 끝내고 아마 제가 한국으로 가지 않을까 싶어요.
อ่าจริงๆต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆมีถ่ายรายการวันจันทร์อาจจะพรุ่งนี้เสร็จอาจจะต้องกลับเลยประมาณนี้ครับ
แล้วมีที่เที่ยวที่ไหนที่อยากจะไปเป็นพิเศษ
혹시 우리가 만약 시간이 있다면 여행하고 싶은 곳 있으신지 태국에 서?
네. 아, 태국은 다 좋죠.
<laughs>
파타야도 가고, 아, 파타야 간다. 푸켓도 가고 싶고, 파타야도 가고 싶고, 너무 다 가고 싶은데, 일단 이 Bangkok에 있는 시내 곳곳의 맛집들을 한번 가보고 싶어요.
อืมนี่ก็บอกก่อนเลยครับว่าเมืองไทยมีดีเยอะมากนะฮะไปพัทยามาแล้วจริงๆอยากไปภูเก็ตนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้แบบว่าอยากไปจริงๆคืออยากตะลุยของกินในกรุงเทพว่าแบบมีอะไรอร่อยบ้างนะครับ
맛집 있으면 소개 좀 시켜주세요.
ก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยถ้ามีร้านไหนอร่อยบอกได้เลยนะครับ
맛집.
มีมีอะไรที่แบบอยากอยากทานอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษไหม
อืม 혹시 뭐 드시고 싶은 음식이 따로 있으신지?
어, 다요.
ทั้งหมดอยากกินทุกอย่าง
<laughs> 다. 올 모든 태국 음식 다 먹고 싶어요.
อยากกินอาหารไทยทุกอย่างเลยนะฮะ
똠양꿍,
ต้มยำกุ้ง
팟타이,
ผัดไทย
그리고 어, 푸팟퐁 커리
ปูผัดผงกะหรี่
너무 좋아요.
เขาบอกว่าชอบมากๆเลยครับผม
파인 애플 볶음밥도 맛있고 태 국이랑 저랑 음식이 잘 맞는 것 같아요.
อืม เขาบอกว่าจริงๆอาหารไทยเข้ากับเขามากเลยน่าจะเหมาะกับเขาสุดๆไปเลยนะครับ
너무 좋아요. 푸팟퐁 커리
ปูผัดผงกะหรี่มีใครจะพาไปกินไหมฮะ
너무 좋 아해.
<laughs> เขาชอบนะเขาชอบเขาชอบ
โอเคน่ารักมากรักฉันรักเมืองไทย
อ่ะ혹시 뭐 태국말을 한번 얘기해 주실 수 있을까요?
아, 나가
자, 자, 아, 지금มีมีมีที่เขียนมาด้วยนะมีที่เขียนมาด้วย
랑카,
รักนะคะ
라, 람나카,
เออรักนะคะ
빵야카,
ปังนะคะปังนะคะเออปังนะคะ
빵 야카, 빵야카,
เออ
카, 카. 배웠어요.
เออ
스스!
เออสู้ๆเรียนมาเรียนมาเรียนมาครับเรียนมา
너무 감사합니다. 이렇게 와주셔서 감사합니 다.
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะครับ
เออขออีกครั้งนึงสวัสดีปีใหม่
อ่า새해 복 많이 받으세요. 태국 어로
어! 어떻게 해야 돼요?
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ อ่า
สวัสดีปีใหม่ 어, 이천이십사 년에도 수수!
อ่าแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็สู้ๆนะครับทุกคนอ่าสู้ๆนะครับทุกคนปรบมือ네,
수수!
수고하셨습니다
감사합니 다.
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ
감사합 니 다.